ไม่ได้เนี่ยมาแค่หนึ่งไม่ไหวสู้ไม่ได้หมาหมาเอาอีกเอาอีก
เออต่อไป หมาหมาอะไรคือหมา
ไม่รู้อ่านออกแค่หมา
ขอ ขอรถขอซุปขอซุปเปอร์คาร์หนึ่งคัน
นะอิงฟ้ายิ้มแล้วนะตอนเนี้ย
เซนส์มีซุปเปอร์คาร์เดี๋ยวนี้มามามา
บอกว่าเอ็นดูเดินไปนี่ยิ้มหวานว้าอย่างเงี้ยกดกันใหญ่กดกันใหญ่
เออโอ้โห
พี่เมษาคะ
พี่เมษาถ้าจะเป็นแฟนคลับเรานะ
รู้ตัวไหมอันเนี้ย
เอาจริงแล้ว
ใช่พี่เมษาคะยังไงคะเนี่ยไหนเล่า
เออ
พี่เมษาบอกไม่สนใจแล้วตอนนี้กดรัวๆนะคะ
เออ
ไม่ตอบถามอะไรไม่ตอบพี่เมษา
เออ
พี่เมษาถามอะไรตอบได้ไม่ได้พี่เมษาไม่ตอบกำลังตั้งใจกดนะคะกดไปหูยาวๆเลยค่ะเลขเจ็ดมาแล้วนะคะงวดนี้มีเจ็ดแน่นอนนะคะเจ็ดยาวไป
อิงฟ้าชาลอตเออ ไปละ
แฟนคลับเวียดนามว่ายังไงคะกดค่ะกุหลาบบอกสิบอกบอกเขาไป
เซนต์อู้
ดำดิ่งลงว่ายน้ำดำดิ่งลงไปในทะเลท้องทะเลนะคะ
แม่ปะการัง มีเงินอ่ะ อู thank you นะ thank you
ขอรัวกว่านี้รัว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 
รัวพี่เมษาเอาให้สรุปสักสองพัน
สวนดอกไม้
โอ้
เออ มาพี่เมษา
อุ๊ย
พี่เมษาโหเป็นแบบว่าพี่เมษาคุมอยู่ตลาดไทยเอ๊ะไม่ใช่ตลาดไทยอะไรนะที่มาขายดอกไม้
โอ๊ย เออ โอ้ยรถไฟรถไฟใหม่รถไฟสามคันแล้ว
สามขั้นสามขบวนสามขบวน
รถไฟสามคันแล้วเออพูดผิดสามขบวนนะจ๊ะทุกคน อู
อยากเห็น
สามขบวนจะรวนไม่ไหว
้
อยากเห็นปราสาท
อะอยากเห็นปราสาท เออ อยากเห็นปราสาท
อยากเห็น universe
อยากเห็น universe อ่ะมันกี่บาทวะ
ขอเป็นแบบ feel อิงฟ้าสามขวบเลยค่ะอยากเห็นปราสาทอะ
เราอยากเห็นปราสาท
อื
อยากเห็นปราสาทตอนนี้เจอแต่คนเป็นโรคประสาทสองคนอยู่ข้างหน้า
ม ใช่ถูกต้องตอนเนี้ย
มาเลยค่ะ
Xin chào cảm ơn
ซินจะ เออกำเอิญสินเจ้า พี่เมษาพี่เมษาตื่นหรือยังอ่ะตอนเนี้ยไม่ตื่นสักทีอ่ะ
พี่เมษานอนหลับทับโทรศัพท์
พระบิดากับพระมารดาเหรอ
ใช่เป็นพระบิดาและพระมารดา
ถูกต้อง เออ เวียนหัวเขาบอกเวียนหัวแล้วอะยึดไลฟ์แล้วบ่ได้
ที่รักเธอ
ตัวโยบาล
ยึด
ตัวโยบาล
เออโตโยบาน
แปลว่า
ฉันรักคุณ
เฮ้ยจริงปะเนี่ย
เออ ไม่ไม่อุ้ยเขาใส่แว่นตาให้พวกเราอะเอาหายไปไหนแล้ว
โอ้ ให้เขาให้กู
ไม่มันมันใส่หลายอัน
ใส่ที่ได้กูไง
เอาเวน
อะยังไงพี่เมษา
วงเวียนอิหลี
เออวงเวียนอีหลีจ้ะ
พี่เมษาสู้ตายเลยเหรอคะนี่เก้าเก้าร้อยกว่าแล้วจะเหยียบพันแล้วนะคะ
พี่เมษาสู้มากพี่ฟ้ากลับบ้านวันไหนกับพรุ่งนี้
เป็นเจ้าของโอ้โหสี่ขบวนไม่ไหวขอไอติมสี่แท่งได้ปะเรียง
สี่ขบวนไม่ไหวอ่ะ
มันเป็น feel
เออ
ได้ปะ
แบบรถไฟชนกันอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
เออ
อ่า
เออเออ เออ อันนี้ก็พูด <coughs> พูดไม่ค่อยได้
ไอไอไอแบบนี้นั่นน่ะ
ไอแบบไหนๆวะ
มันช่างน่ารักเนาะ
อื ม
อุ้ยเขารู้ได้ไงว่านี่ไม่กินผัก
โอ้โหเป็นพันแล้วว่า
พี่เมษาเอาเอาสองพันไป
เจ้าของสวนกุหลาบ เจ้าของสวนกุหลาบอะไรนี่
อีชมพู
อะไรอะไรอีมาลีมึงทำไมมึงเรียกทำไม
ทำไมเขาใส่สติกเกอร์แบบอย่างนี้ได้ด้วยอ่ะเขาใส่ให้เราหรือว่ามันคือเขาส่งรางวัลให้เรา
ไม่ประเด็นคือ ทำไมม่านไม่เห็น
เขาส่ง
สติ๊กเกอร์อะไรอ่ะ
เคยไลฟ์ปะเนี่ย
ที่มันใส่มีหนวดอยู่ดีชมพูก็มีหนวดกับ
มันไม่ใช่สติกเกอร์มันคือของขวัญ
คือของขวัญ
มีหมวก เอาเหรอ
จะได้มีไฟเบอร์
โอ้
อู้โคตรเท่เลย เอาไปไหนแล้ววะ
มาไวไปไวพี่เมษาก็ยังสู้อยู่ ไม่ไม่มี
เอาไม่มีกู
พี่เมษาสู้มากนะคะตอนนี้
เออฉลองฉลาด
พี่เมษาสู้เขาพี่เมอู้
อ่ะ อ่ะ พี่สุดเท่
อืม
คิดถึงแม่
อะไรนะสุเทพ มาดามสนุกละ จริง
สนุกอีหลี
ภูภูลีลีพะปะ
TikTok หรอ
เออ
ตั้งกล้องหน่อยชมพูเอา
ตั้งมาได้มาชาร์จแบตอยู่
ชาร์จแบตอยู่จ้ามาดามคือ
เอาเบิง
อร่อยปะ
เบิงที่ละเอา
แซ่บบอมันเท่าไหร่ละ
มาดามคือ
แซ่บ ร้อยชั้น
เก้าพันอู้ได้หมวกจ้าเออมาต่อ
สู่ ได้หมวก
อ๋อเขาลืมหัวเมื่อกี้
นี่ไงเอากุหลาบมาเอาแก้วมันก็ได้
อ่ะแม่ แม่มา
ไว้
แม่แค่ขี้มูกอยู่ขอโทษด้วย
ขอโทษด้วยแม่ไม่ว่าง
แม่ไม่ว่างแม่แค่ขี้มูกอยู่รอแป๊บหนึ่งนะเด็กๆ
อืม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 
อืม
อืม อืมเออได้
ยาวไปยาวไป
โอ้ย
เต้นหมกกบ เออจริงวันนั้นเปิดไปวันแรกเลยเขาเพิ่งลงรู้จักหมกกบไหม
หมกกบคือ
หมกกบของ บี เอ็น เค อ่ะ เขาเพิ่งลงเพลงใหม่ น่าจะคล้ายๆกับ
ว่า
อร่อยอยู่นะ
น่าจะคล้ายๆกับปลาเลยนะที่ฟ้าเคยโพสต์อ่ะ
You can say I love เอ้ากูกดมั่วไปหมด
เป็นเพลงมาใหม่เป็นเทรนด์
โอ้ thank you so much
หมกกบ เนี่ยเห็นไหม เพลงมันเพิ่งมาเนาะ เราจะยังคุยกันไม่รู้เรื่องเท่าไหร่
Daddy เออ
ต้องเปิดให้ดู เอาหมกปู
สวัสดีจ้าพาบิดามาแล้วจ้า
<laughs> กูกดหมกปู หมกกบ หมกกบ
เออ มาละพ่อเริ่มงงแล้วหมกกบอุ้ยน่ารัก
นี่นะแต่เขาจะเปิด เขาจะเปิดให้ดู
อุ้ย
อุ้ย
เฮ้ย อันนี้ไม่เคยได้เลยอ่ะ มันคืออะไรอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณเด้อพวกเจ้าอีหยังวะน่ะ
เนี่ย เพิ่งลงสามวันที่แล้วตอนช่วงที่เรามาเนี่ยแหละ
อุ้ยของหวานมาแล้ว
แฮชแท็กมาดามแดดดี
ไม่ ใครไม่รู้พิมพ์มาเมื่อกี้นี้หมกกบ สรุปมันร้องอบอบหรือแอบแอบ
อีหยังจ๊ะ
เดี๋ยวต้องไปฟังเพลงน่ารักดีนะหมกกบ
อืม เขามันน่ารักดีแหละ เขาเป็นคนน่ารักตั้งแต่ไหนแต่ไรละ
มาดาม
ไม่ไม่ บี เอ็น เค
แรง แรงอยู่นะ ทำไมเขาไม่เอออตามเราเลยอะ
มึงนี่ไง
ล้อเล่น
หยุด เงียบ
อะไรวะ
มึงไม่ต้องพูด
นี่นี่
เงียบ กินน้ำไป
นี่ดียังมีกูขั้นกลางนะเหมือนตอนเรานั่งเครื่องบินเลยอะ
เออ แล้วคือมาดามไม่ยอมลุกไปไหนด้วย
เรื่องของฉัน
หลังเคสคืออะไร
อย่าไปบอกเขา อย่าไปบอกเขานี่ เรารู้กันอยู่สองคนสอง
อุ้ย
อุ้ยเดี๋ยว
คน
แรงม
โดน
เท่านั้น
าก
แค่เธอกับฉันพระจันทร์ไม่เกี่ยว มึงอย่า อย่าไปเปิดนะ
ทำไมอ่ะนี่ไง
อืม
กี่เดือนแล้วดิ
ไม่ได้ อย่าไปเปิด มันคือ มันคือ มัน มันคือความลับราชินีทุกคนล้วนอยากรู้
แข็งเหรอ
อ๋อหนึ่งหมื่น
เห็นไปแล้วไง
มึงช่วยด้วยพี่เมษากดยังยังสู้ตายอยู่อ่ะ โอ้รวย
เป้ต่อไปเป้ต่อไปอู้
เฮ้ยอยากเห็น feel แบบถ่ายรูปครอบครัวเคยเห็นปะที่แบบคนคนโบราณชอบถ่ายอ่ะเออ
แล้วเหมือนเวอร์นิ่งนิ่งเวอร์เลยเมื่อกี้
ต้องเป็น feel ยิ้มเหมือนมากเลยอ่ะ เหมือนมากเลยอ่ะ
อืม
อืม
เฮ้ยแน่ถ้าเวลาได้ของขวัญเนี่ยพระบิดากับพระมารดาจะให้พรเอาเราเริ่ม
ใช่ มากูทำอะไรวะ
หนึ่งสองสาม อื
อื
ม
ม เกลียดความ ทุกคน หนูดีพี่แชมป์แอบหลับ
ของหวานอุ้ยของหวานน่ารักจุง
เนี่ยนะ
อืม
อืม
ส้มโอเหรอเอาบ้านเขามีส้มโอด้วยเหรอ
Where's Charlotte? Cause outside.
Work อันนี้น่าจะเหมือนเมื่อวานที่เรากิน
โอ้ย ส้มโอเขาอร่อย เราเคยซื้อกินกันไงชมพู
ส้มโอ
อะไรนะ
อยู่นี่อยู่นี่ ห้ามพูดนะนะหลายตังค์นะ
ก็ไม่แย่นะ
หลายตังค์นะมีคนอยากอยากรู้อยากอยากเห็นหลายตังค์เลยนะ
แบบตังคืออะไร
เก็บไว้ก่อนไม่บอกหรอก
อร่อยแบบนี้จะให้น้ำหนักของตัวเองไง
อันนี้เขา reuse หรือเปล่า
อันไหน
Reuse หลอด reuse
แต่หนูดีบอกกินได้
แต่ดี so handsome ว่ะ ถ้าหลอดไปไหนถ้าหลอดอยู่ข้างนอก เห็นหมดแล้วจ้าเขาเห็นเคสมึงแล้ว
ชาลอตชาลอต
เห็นเห็นไปเลยบางคนก็ยังไม่เห็น
หนูก็ได้ปลาสองชิ้น
อู้ เอาเอาให้พร
ทีน่ามีหมวกใส่มั้งดิ
อืม
ทีน่า
อู้ อู้ อุ้ยไม่แล้วอืม
ไม่ใช่อันนี้กู
อุ้ย
ทำเป็นพลาสติกเกอร์
หามือเลย
อืมไม่ใช่
อืมเอาไม่ได้ไม่ใช่ของจริงของจริง
ของจริงของจริง ของจริง
โอ้แต่ถ้าจะเราจะอืมทุกครั้งที่พี่พี่เมษากดอ่ะเราต้องอืมหนึ่งเท่าไหร่ไหวไหมชมพู
โอ้โหพี่เมษาพี่เมษายังตั้งใจอยู่อืม
อุ้ยอืมอุ้ยไม่แล้วอื
อืม
มอุ้ยไม่แล้วอืม
อืม
เออใช่มันเป็นการให้ความเหมือนกังฟูแพนด้าไง
ใช่
อืมเนี้ย
อืม
ใช่ อืม
ไม่ให้ตอนนี้ยังไม่มีใครมา
ชมพูใน TikTok คือสวยมากเอาดีๆ
แล้วยังไง
ตัวจริงอุบาท
แล้วแล้วยังไง
อุบาทไง
ไม่ตัวจริงก็สวยแต่แบบในกล้องแบบสวยขึ้นไปอีก
ชมชมไหม อ๋อโอเค แล้วไปนี่ฟ้าบอกเหตุผลเฉยๆนะเกือบโดนแล้วนะ
เฮ้ย
<laughs>
อืมแล้วแล้วอืม
อืมอื ม อุ้ยอืม โอ๊ยไม่แล้วอื
มาเรียกูไม่ไหวแล้วนะ
ม มึงเราเป็นพระบิดากับพระมารดา
ไม่มึงเอาแต่อันใหญ่ๆไหม
เออเอาแต่อันใหญ่ๆถ้าอันใหญ่ๆเดี๋ยวจะให้พร อันเล็กๆไม่ให้พรนะ
ถ้าสมมุติเขาให้ปราสาทให้เฟอร์รารี่มานี่มึงทำไงเนี่ย
ไม่ปราสาทเฟอร์รารี่ก็คือให้ทำทุกคนเลย
อม เออ
รวมพี่ staff ด้วย
อ่ะ ถ้าเอาปราสาท
เดี๋ยวถ้ามีปราสาทเดี๋ยวจะให้อืมอย่างนี้ให้พรทุกคน
ให้ ปราสาทเฟอร์รารี่มาให้ทุกคนให้พรพร้อมกันอันนี้เล็กไปไม่เอาเราอุ้มกันสองคนแหละ เออเออเราให้เราให้พรเล็ก
แล้วอันนั้นล่ะถ้าให้แบบกุหลาบอะไรเงี้ย
ๆหมู
คุณพลอยคุณพลอยสู้คุณพี่เมษาไม่ได้เขาไปเลขสองพันกว่าแล้วนี่เพิ่งจะ
กุหลาบตอนนี้สองพันไม่หยุดเลย กดรัวเลยอ่ะ เขากดติดต่อกันเลยเขาไม่ยอมหยุดเลย
ยี่สิบสามสิบเองเราต้องรัวกว่านี้นะคะ
ทุกร้อยก็อืมไงกุหลาบทุกร้อย
ไปละคุณคุณพลอยบอกว่าไปก่อน
อุ้ยขอบคุณค่ะ
โอ้ย
อืมอืม
อืมอืมเออเออเราจะอึ้มเบาๆ
อืม อื
เอออืมอืมอืม
ม
อันนี้ไม่ใช่นี่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่พรไม่ใช่พร
ไม่ใช่อ่ะโอเคโอเคโอเคเอาใหม่
มันจะผิดคอนเซปต์เราเพื่อนสาว
เรื่องวุ่นๆของวัยรุ่นสามขวบเขามา
เรื่องว่าแก๊งยี่สิบเจ็ด
อุ้ยอร่อยครับ
เฮ้ยมันเป็นงาดำ
ถ้าอิงฟ้าไปเอาหนมมา
อันนี้น้ำใครอ่ะ
น้ำมึง
เอ้าทำไมเมื่อกี้มันไม่มีอันนี้อ่ะ
ไม่ใช่น้ำอิงฟ้าเปล่า
ฮะ
อันนี้ของใครของเขาเหรอ
ของเขาเอง
เอ้าแล้ว
ใครให้
ของกูไปไหนอ่ะ
อร่อยอ่ะงา
ปราสาทกับเฟอร์รารี่เดี๋ยวจะให้ทุกคนทำทำให้พรตามพระพระบิดากับพระมารดา
ใช่หรอ อันนี้
มันเป็นกาแฟปะ
ไป ใช่ใช่
มันน่าจะเหลือเยอะกว่านี้นะ
หรือว่าอันนั้นก็ได้สิงโต ยังไม่เคยเห็นเลย
สิงโตไม่เคยได้เลยอ่ะ
หรอยังไม่
ไม่
อ่ะ
เคยเห็นเลยอ่ะ
เคยเห็น
สิงโตปราสาทเฟอร์รารี่ถ้าส่งมาเดี๋ยวพระบิดากับพระมารดาจะให้ทุกคนในนี้ทำให้พร
สิงโตคือ มันคงแพงมากอ่ะเพราะไม่เคยเห็นเหมือนกันไม่เคยได้
มาดามสวยนะภาพรวม หมายความว่าไงอะ
หมายความว่าไง
หมายความว่าไงช่วยบอกที
ตีกับกูก่อนตอนเนี้ย
น่าจะไม่มีใครเคยได้ปะสิงโต
หาท้องแข็ง
อาม่าเคยได้ เฟอร์รารี่เลย
มึงกินผิดนะ
เฟอร์รารี่ เป็นไงวะ
มึงไหนมึงลองทำสิ
รถสปอร์ต
ลิ้นยาวทำได้อยู่แล้ว
บอกให้ปรับแอร์
หาท้องแข็ง หุยอะไรอะ
รถบัมป์
หูรถบัมยังไงแล้วมันดีไหม
รถบัม
อื
อื
ม
มเราต้องให้แบบเป็นจังหวะรถบัมไหมอะ
ยังไง
อืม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 อ่ะเอาไป
ช่วยด้วย
ให้ตรงเป็นจังหวะรถบัม
พ่อเคยได้แล้วเขาบอกพ่อเคยได้แล้ว
เอาไป พ่อเคยได้สิงโตแล้วพ่อลืมเปล่า
ไม่เคย
ไหนลองส่งมาด้วย
ไม่เคยได้
เออไหนลองส่งมา test test ดิให้พ่อเขาจำได้หน่อยเว้ยเอาลองลอง
ไม่เคยไม่เคยได้
แวนกลับจากเวียดนามมีงานถ่ายมีงานถ่ายอะไร
เจ้าดื้อคิดถึงมากนี่ไงก็มาแล้วนี่ไงไม่ดีหรอ
เคยได้แต่ยูนิเวิร์สอะ
พี่พี่เอง
University แพงสุดนะพ่อ
ใส่พริกเราเลย ลองมาชิมก่อน
จริงเหรอ University
Universe คืออะไรแบบว่าเหมือนว่าเป็นสวนสนุกเหรอ
มันจะเป็นเหมือนแบบ
อะไรอ่ะ
ไม่เคยเล่นเลย
เหมือนเป็นไม้อ่ะ
อ๋อแค่นั้น
กูอ่านถูกไหมนี่เมื่อกี้เนี่ย
ไม่เฮ้ย
ใช่
เขาพูดถึง
ไม่ใช่พูดถึงสติกเกอร์
ทีน่าแบบอืมสนุกนะเคยไป
พี่น้าไม่ผิดพี่น้าไม่ผิด
เฮ้ยไม่ เขาต้องการให้เราร้องเพลงสักหนึ่งบทเพลงเหรอชมพู
จริงเหรอในฐานะที่เราเป็นนักร้องอาชีพอะ
อืม
นี่ไงพอดีเลย
อืมเอาเลย
สามคนอ่าเพลงมิดแกนขอหน่อยค่ะขอเพลงมิดแกนหน่อยค่ะ
อืมสองคนพอแล้ว
เออโหจะพาจะพาอิงฟ้าพังอะนี่
เอาเลย นี่ด้านหลังให้
พี่อิงคือคนนำ
จังหวะวอยเอะให้เราร้อง ให้เราร้องเพลง อะไรอะที่ที่บอสร้องเมื่อคืนเพลงอะไร
ฮิโนกิ
ฮิโนกิจังหวะวอยเอะ
อิโนกิ ยังไงวะ
ฉันมีนามว่าฮิโนกิวอโอเค are you ready โอ้ยเอเอเอมันไม่ใช่วอเอเอ วอ
โอ้ยเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปโจก
วอเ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 อ
I do Are you ready I do do like that
โอ้ยเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปโจก
เอออ่ะไปดู
วอเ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 อวอเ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 อ
เอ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 ไม่ใช่ค่อย อุ๊ยอันนี้มาอีกแล้ว
วอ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 
ขอบคุณนะคะ
มันต้องแบบวอ
ไม่แต่มันเรา
ฉันมีนามว่า
เออฉันมีนามมันคือเพลงฉันมีนามว่าฮิโรกิ
กูไหว้ละ กูไหว้ละเปลี่ยนเพลงเถอะ
ฉันมีนามฉันมีนามว่าไอโยกิโอจูจะมาจากญี่ปุ่นเนี่ยกูทำได้มึง
มามา
เดินเดินมันจะพอไอซีเสียตัวจีอุเอะ
มันไม่ได้มาจากท่อไอเสียมั่ว
กูร้องท่อไอเสียทุกวันทุกครั้งเลยอ่ะ
You my best friend เคยฟังเพลงไหม
สักหน่อยแล้ว เดอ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 
You my best
เดอเดอ เดอเดอเดอ
ในขณะที่ทุกคนสนุกสนานกันอยู่นั้น
แม่ไปไหน แม่อยู่ข้างๆนี่ไง
เราก็ได้พบหนึ่งชีวิต เราได้เสียเข้าไปแล้วค่ะ เราได้เสียเข้าไปแล้ว
อุ๊ย ขอบคุณค่ะ
แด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 
เขาได้ตายจากอุ๊ยไม่ใช่
และ
ขอหนึ่งเพลง
เพราะฉะนั้นเราขอร้องเพลง Happy Birthday ให้เขาค่ะ
ขออีกแล้ว On Bria
เลยดูที่คาดผม
น้ำลายไหลละ น้ำลายไหลด้วยอ่ะ
หลับเมื่อไหร่น้ำลายไหลทุกทีเลย
ดองดอง
มาแล้วก็
เองไฟเห็นสิงโตแมน
มันก็เข้าไหม
จุกุจิ
ไม่ดีเท่าไหร่แล้วที่เธอไม่พูดว่าอะไรนะ
กับอีชมพูเข้า แต่อีชมพูมึงห้ามเอาให้กูใส่
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
มิสแกรนไอ
หยุด
นี่นะ นี่ใส่แล้วไหนลองสิใส่มาดามสิ
ไม่กูไม่ใส่เด็ดขาดกูเหมือน
เฮ้ยเฮ้ยมึงเป็นใครอ่ะมึงเป็นใคร
เหมือนวินมอไซค์รับจ้าง
อุ้ยน่ารัก
อืม
อื
อื
ใส่แล้วเหมือนกังฟู
ม
ม
แพนด้าเข้ากูอีกวะ
กังฟูหน้ามาไหม
ไม่แต่ชาลอตเหมือนกังฟูแพนด้าจริงว่ะ
อันนั้นอันน้อยเหรอ
ต้องให้กูใส่อันเล็ก
ไม่ชาลอตเหมือนงูมากกว่า
มีคนส่งยาดมมาให้เพราะทุกคนเขาไม่ไหวปวดหัวกับเรา
เอ๊ะ
อืม
เป็นกังฟูน้อย
แดดดีถ้าจะเมื่อยแล้วล่ะตอนเนี้ย
อันนี้อะไร
อืม
อืมเราส่งกลับให้แดดดีอืม เขาส่งข้าวส้มตำออกมาให้เราต้องเจ็ดแปดถาดสิบจานสิบสองจานละ
นี่
รีบกินเร็ว
คิดถึงคิดถึงส้มตำเลย
สอนอิงฟ้าพูดภาษาอีสานหน่อย
น้องๆเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
เรียบร้อยงับ
คำแรกที่จะสอนก็คือ ขี้แตก
อันนี้ตัวอะไรอ่ะ
สวยขี้แตก
เป็นยังไงแบบนี้
แบบสวยมากจนเห็นแล้วขี้แตกได้กางเกงเลยอ่ะ
เหมือนเวลากูเห็นมึงอะเหมือนที่แตะ
ใช่เพราะกูสวยมาก
อ่ะ ป่าป่าคืนเจ้าของ
อ่ะกลับไปหาป่ะ กลับไปหา daddy ได้แล้ว
มา thank you นะคะ
โอ้ เอวเล็กขนาดนั้นเลย
พี่ไออิ่มจนพี่ไอจะอ้วก ไลฟ์นี่ไม่รู้ว่าเน็ตจะหมดหรือเปล่านะ ลืมไปละ ไปถ่ายรูป เอาดิ